สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้เรามารีวิวเป่าลูกโป่ง
อ๋อ รีวิวเป่าลูกโป่งเหรอ วันนี้เราจะมาเล่นลูกโป่งกันครับ นี่มีลูกโป่ง
อย่างแรกเราต้องใช้ลูกเครื่อง
ใช่ อย่างแรกต้องมีเครื่องเป่าลูกโป่งด้วย เราจะได้ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับพี่ไบร์ท
ใช่วันนี้เรามีลูกโป่งเราก็ต้องเอาลูกโป่งยักษ์ไปใส่เลย
อ่า ใช่ อ่า ใช่
เป่าอันนี้ก็พุ่งใหญ่ๆ
อันโอ้โห อันนี้จะเป็นลูกโป่งกลม อันนี้ลูกใหญ่นะครับ นี่อันนี้จะเป็น
อันนี้ลูกโป่งถูกใจ
ลูกโป่งลูกหัวใจ อันนี้จะเป็นลูกโป่งเล็กนะครับ นี่มีหลายสีมากๆครับ
มีมีตาด้วย
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเป่ากันเลยไหม โอเค บิงเป่าเลยไหม
Okay.
โอเคครับ
ปาแล้วนะ
อ่า เราจะเอาลูกไหนก่อน โอ้ยบิงโอเค โอ้ยอ่า เราจะเอาลูกไหนก่อน อ่ะน้องบิงเอาลูกนี้ใช่ไหม ได้เลย
เนื้อใส่ตรงนี้
ได้ครับ ลุยกันเลย ไป โอ้ย ลูกคนใหญ่ ใช่พ่อมัดเลยนะ อันนี้จะเป็นลูกโป่งหน้า อะไรนะพี่ไบร์ทอันนี้ลูกโป่งหน้าอะไร โอ
บอกว่าว้าว
้ย ต่อไป ไป อุ้ยว่าเสียว เสียวมาก โอ้ย
หัว
ไป
อ่า
ครับผม
กดแล้วนะ
ไม่ต้องกดลูก นี่ ต่อไป โอ้ย อุ้ย ขาดเลยน้องมิง โอ้อ่า ต่อไปนะครับ นี่ลูกสีชมพู อันนี้จะมีแบบสองอย่างนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดนี่ ถ้าเกิดเราเปิดก็ โอ้ยจะลมจะมาเลยเนาะ โอ้ย
แล้วเราต้อง
แล้วก็
ต้องบอก
ก็มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นแบบกดหยุดได้ เห็นไหม นี่ อันนี้ลูกเล็ก เดี๋ยวเราจะเป่าให้เต็มห้องไปเลย พี่ไบร์ทอยากกดนะครับ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ อ่ะ พี่ไบร์ท
เอายัง
ลุยเลย โอ้ย พอแล้ว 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 อุ้ย ลูกโคตรใหญ่
ไม่เสี่ยวเลย
เสียวดิว่าเสียวเอาไป อ่ะไหนบิงใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเดี๋ยวพ่อใส่เอง ไป โอ้ย ลูกนี้สวยใช่ไหม อันนี้สีอะไร อันนี้สีอะไรครับ
อืมสีฟ้า
โอ้ เออเออสีฟ้าไป ต่อไปสีอะไร
พี่ไปพี่ไปอยากกับพี่ไปอยากประกอบอ่ะพ่อทำให้หน่อย
ได้ครับอ่าเอาเลย อ๋อ โอเค ได้
Okay.
โอ้ย อ่ามีมาลงมาเลย โอ้ย อ่ะพี่ไบร์ทมากด อ่ะพี่ไบร์ทกด กดเลยกดเลยครับ
ยา เอายา
พอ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 โอ้โห โคตรใหญ่ อ่า ต่อไป อุ้ย โอ้ย
โดนเลย
นี่ลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเป่าลูกใหญ่กันมา
จะเอา
อ่ะมีเอาสีอะไรครับ
เอาสีชมพู
สีชมพู
Okay.
อ่าอ่า
พี่ไว้อยาก
เอาพี่ไว้เอาสีอะไรครับ
อืม สีแดง
อ่าอุ้ยมา มาอันนี้เป็นรูปรูปอะไร
ครับ
รูปหัวใจบิงไปจัดการ โอ้ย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 บิง เฮ้ยอันนี้มันใหญ่ได้อีกพอไปอีก ไปอีก โอ้โหทุกคน อันนี้เป็นรูปหัวใจใหญ่ หัวใจยักษ์นะครับนี่อันนั้นบิงไปก่อนไปก่อนโอ้ นี่นะครับพอมัดก่อน อ่ะ ไป
พ่อดู
ครับ
มันยังไม่จะ
อ่าอ่าต่อไปเป็นสีแดงนะครับนี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย เอาอีกหน่อยไหมเอาอีกหน่อยไหมอ่าได้
Okay.
รู้จะแอนง่าย
อ่าอันพอแล้วเนอะพี่ไม้เนอะพอแล้วเนอะ ลูกใหญ่แล้วโอ้ยแท้ ไป ไป เร็ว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 โอ้ย โคตรใหญ่ ได้ ไปเลย ไปเลย โอ้ โหอันนี้จะเป็นหน้ายิ้มนะคร
เป่าลูกั
บนี่ ไป ต่อไปพี่ไม้ เราจะเป่ากันให้หมดแผงเลยนะครับนี่เราเป่าให้หมดแผงเลย โอ้โห ดูสิทุกคนอุ้ยลูกทับตัวน้องบิงเลยครับโอ้ย
ลูกมันก็แตก
อ่าต่อไปพอเลือกเองนะครับพออยากได้สีเหลือง
Okay.
โอ้ โอ้ยใบลูกนี้ก็รั่ว คนลูกนี้รั่วนะครับนี่บิงเปิดเลย โอ้ย อ่าตาพ่อแล้ว
Okay.
ไปอุ้ย อุ้ย อุ้ยลูกนี้ก็ใหญ่นะครับ พ่อจะเป่าให้เต็มห้องไปเลยนะ ไป ไปไป โอ้ยบิงบิงหน่อยเร็วบิงหน่อยแตกแล้วโอ้ยเพื่อนๆดูสิ โคตรใหญ่พี่ไว้
เก็บไป
เอามาก่อน โอ้ยไปเราจะเป่าลูกนี้ก่อน เราไม่กล้าเป่าลูกใหญ่แล้ว ตอนนี้เป็นลูกกลม อ๋ออันนี้จะเป็นลูก กลมนะครับน้องๆไหนดูสิลูกนี้เป็นรูปอะไรอันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับอ่ะแล้วนี่เอาลูกกลมก่อนเหรอได้เลยพอเก็บไปก่อนโอ้ลูกโป่งเราเริ่มเต็มแล้วนะครับ นี่ครับน้องๆดูลูกโป่งเราดิครับที่เราเป่าไปโอเคเดี๋ยวเราจะเป่าต่อนะครับผมนะครับ ลูกโป่งใหญ่เราเหลือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเป่าต่อเลยโอเคไหม
Okay.
ลุย โอ้วันนี้เป็นบอลลูนยักษ์ครับผม นี่
ด้วยอยากกระเป๋าเอง
ได้มา ไปเลย เอาไป ไป โอ้ย นะครับลูกโป่งของเราก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเนี่ย ไป
Okay.
ไปอ่ะมิกด โอ้ยลิงอ่ะมันอยู่ใกล้ลูก โอ้ย เนี่ยเสียงจริงๆนะเพื่อนๆนี่ไป โอ้โหพ่อไม่กล้าแล้ว นี่นะครับเพื่อนๆดูอุ้ยมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่อันนี้แตกนะครับนี่ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เลย
พ่ออันนี้
ไหนพี่ไบร์ทโชว์ดิเหลือกี่ลูก โอ้อันนี้ลูกหนึ่งใช่ไหมเหลือในแผงนะครับโอ้เหลือแค่สองลูกเองโอเคไปเราไปต่อเลยโอเคนะครับนี่พี่ไบร์ทกลัวเอามามามาครับกระโดด โอเคมาเราเหลืออีกไม่กี่ลูกเอง
สองอันเอง
โอเคมา มาพ่อใส่ให้ แป๊บนึงนะ ไป ลิงมาใกล้เอ้ยอุ้ยพอแล้วพ่อกลัวเนี้ยมันบางอันนี้มันบาง เอาแค่นี้พอ ไป ลูกหนึ่งเราเหลือแค่นี้แล้วสามลูกลูกยักษ์ ว้านี่แตกครับโอเคไป
อยู่
ลิงใส่เลย
ไปตรงนั้นเลย
โอเค ไป ลิงเปิดเลย โอเค
Okay.
ทีนี้แหละเราเหลือลูกสุดท้ายโอเคมา ใส่เลยครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องใส่ก่อน ไป โอเคพอ โอเค อ่าพี่ไบร์ทอันนั้นน่ะที่พี่ไบร์ทถืออยู่อะสีอะไรครับ อันนี้สีอะไร
คืออะไรชมพู
อ่าชมพูภาษาอังกฤษสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลืองอ่าสีเหลืองภาษาไทย
ชมพู
ภาษาอังกฤษครับ
พิง
โอเคแล้วฝั่งนู้นล่ะครับฝั่งนู้นน่ะสีอะไรครับ
ฟ้า
สีฟ้าภาษาอังกฤษล่ะครับ อ่าอะไร
ปู
โอเคต่อไปครับหยิบต่อไปเลย อันนั้นสีอะไรครับ ภาษาไทยอะสีอะไร พี่ไว้ภาษาไทยสีอะไรครับ สีเขียวโอเค เดี๋ยวพ่อจะให้ทุกคน ถือลูกโป่งขึ้นมา แล้วก็ เจาะให้แตกเลยดีไหมเอาไหม โอเค